ต้องบอกว่าความรู้ทางการเงินนะครับเป็นเรื่องที่ยิ่งเรารู้เร็วเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้ชีวิตเราเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับพร้อมกับทำให้เราถึงเป้าการเงินที่วางไว้เร็วขึ้นมากเท่านั้นนะครับใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับมี 20 เรื่องการเงินนะครับที่โรงเรียนไม่เคยสอนที่ผมไปเจอมาในบทความที่ผมว่าน่าสนใจมากๆและน่าจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปฟังกันในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับฟังพอดแคสต์ตอนนี้นะครับ ทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ โดยช่องทางการติดตามครับ ก็จะมีทางพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นSoundCloud นะครับSpotify Apple Podcast นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นหน้ากันแบบนี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันแบบนี้นะครับ ก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นเจอกันทุกสัปดาห์นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปอะครับว่าเรื่องการเงินนะครับมันสำหรับผมนะ ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกทุนนิยมครับ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเงินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ได้ถูกไหมครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าคนรวยอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ อันนี้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินเนี่ยมีแนวโน้มมากๆว่าเราจะมีความทุกข์แน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมีบทความหนึ่งที่ผมไปอ่านมานะครับ ผมว่าน่าสนใจ นั่นก็คือ 20 เรื่องการเงินที่โรงเรียนไม่เคยสอนเราเลยนะครับ อันนี้เป็นบทความจากเว็บไซต์ maximoney.org นะครับผมก็อยากจะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะข้อแรกนะครับคือ credit card aren't evil นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือบัตรเครดิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลย คือเราอาจจะเคยได้ยินคำสอนทางการเงินแบบดั้งเดิมมานะครับว่าถ้าไม่อยากมีหนี้ถ้าไม่อยากหนี้ท่วมหัวเนี่ยให้เลิกใช้บัตรเครดิตซะบางคน hardcore เอากรรไกรมาตัดฉับไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าบอกตามตรงก่อนนะ ผมมีความเชื่อมากๆนะครับว่าบัตรเครดิตไม่ใช่ต้นเหตุของการเป็นหนี้ครับ แต่นิสัยในการจับจ่ายใช้สอยของเราต่างหากที่เป็นต้นเหตุของการเป็นหนี้ถูกไหมเพราะว่าบัตรเครดิตมันไปรูดตัวมันเองไม่ได้นะ อย่าลืมนะว่าเราเป็นคนที่ควักบัตรไปจากกระเป๋าแล้วก็เอาไปรูดจ่ายนะครับ ดังนั้นผมว่าบัตรเครดิตจะมีมากมีน้อย จะมีหรือไม่มีไม่สำคัญเท่านิสัยการใช้เงินของเราอันนี้สำคัญนะครับ แล้วถ้าเรามองในมุมกลับกันนะ อย่างส่วนตัวผมก็ต้องบอกผมเป็นคนที่มีบัตรเครดิตหลายใบมาก แต่ผมไม่เคยจ่ายล่าช้าแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยถ้าใช้ให้ดีเนี่ย point ในบัตรเครดิตที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันสามารถสะสมเป็นคะแนนหรือเอาไปแลกอะไรได้หลายอย่างมากๆ หรือถ้าเราบริหารจัดการดีๆครับเราสามารถได้ส่วนลดจากการเลือกใช้บัตรให้เหมาะสมกับโปรอีก ดังนั้นโอเค บัตรเครดิตอยากให้เข้าใจแบบนี้มันไม่ใช่ผู้ร้ายซะทีเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานอย่างเราด้วย เรื่องที่ 2 ครับเขาบอกว่า your credit score can hurt you นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆ แปลเป็นไทยอย่างนี้ครับว่า credit score หรือเครดิตทางการเงินของเราเนี่ย สำหรับผมนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องที่ธนาคารจะใช้ประเมินวงเงินสินเชื่อ หรืออนุมัติสินเชื่อต่างๆ ให้กับเราเลยนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมาเนี่ยธนาคารไม่เคยขอดูเกรดเฉลี่ยเราเลยนะครับ สิ่งเดียวที่ธนาคารจะขอดูก็คือขอดูเครดิตการเงินของเรานะว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทางการเงินไหมจัดการเงินดีขนาดไหน จัดการทรัพย์สินหนี้สินดีขนาดไหนนะครับ ดังนั้น credit score มันเปรียบเหมือนผลการเงินของเราอะครับ อันนี้ไม่ใช่ผลการเรียนแล้วนะ แต่เป็นผลการเงินนะครับ ซึ่งย้ำว่าเราจะต้องรักษาเครดิตให้ดีนะครับ ชีวิตการเงินเราจะได้ดี ข้อ 3 ครับ investing isn't just for rich people นะครับ หรือว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนรวยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับ การลงทุนน่ะยิ่งคุณเงินน้อยอ่ะคุณยิ่งต้องรีบใส่ใจนะ เพราะว่ายิ่งคุณเงินน้อยคุณยังพอจะมีโอกาสให้ผิดให้พลาดได้ ในความเสียหายที่ไม่หนักมากถูกไหมครับ ลองคิดภาพถ้าวันนี้เราเริ่มลงทุนด้วยเงินสัก100,000อะเอาแสนเยอะไปหน่อย เริ่มลงทุนสัก10,000อะครับ แล้วลงทุนพลาดลงทุนซี้ซั้วติดลบ 10% หมื่นลบ 10%ก็แค่1,000 บาทถูกไหมครับ แต่สมมุติมองในภาพกลับกันเราเป็นคนที่มีเงินเยอะมากๆเนี่ยครับแล้วก็เริ่มลงทุนด้วยความซี้ซั้วเหมือนกัน จากทุนล้านหนึ่ง 10%ของล้านคือ100,000นะครับ ดังนั้นแล้วผมต้องบอกว่ายิ่งเราเงินไม่เยอะเนี่ยยิ่งต้องรีบใส่ใจในเรื่องการลงทุน สละเวลาจ่ายเวลาหาความรู้พัฒนา skill ไปเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญครับการลงทุนในวันที่เราเงินไม่เยอะเนี่ยนอกเหนือจากเงินที่มันจะค่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับทักษะความรู้ของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นเรื่องการลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น ยิ่งคุณเริ่มต้นในสเกลที่เล็กเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสลอง โอกาสผิดพลาดได้มากขึ้นเท่านั้นครับ ข้อ 4 ครับก็คือ you need an emergency saving fund นะครับหรือว่าเราทุกคนจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน เรื่องนี้ผมพูดเสมอนะครับว่าเงินสำรองฉุกเฉินในตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงอนาคตข้างหน้าจากนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่มันเป็นทางรอดนะครับ ซึ่งผมว่าก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องการ invest เรื่องการ protect ความเสี่ยงเนี่ย การเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน หรือว่า emergency saving account เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ที่อยากให้ทุกคนกลับมาให้ความสำคัญกัน ข้อ 5 นะครับเขาบอกว่า student loans usually suck นะครับ หรือว่าหนี้การศึกษาเนี่ยมันแย่นะครับ จริงๆผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าสรุปพวกนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์บทความที่เขาสรุปมานะ แน่นอนว่ามันจะมี opinion ของผมที่ผมอาจจะแชร์ไปว่ามันผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อไหนถูกไหมครับ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นต่างเห็นชอบกันยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ แต่ในข้อ 5 นี้ผมมองว่าจริงๆหนี้การศึกษาหรือที่บ้านเราเรียกว่ากยศใช่ไหมครับ มันก็เป็นหนี้ที่โอเคนะสำหรับผมอะเพราะว่ามันก็จะเป็น ใบเบิกทางอะครับให้เราอย่างน้อยเรามีวุฒิปริญญาที่สามารถนำมาประกอบวิชาชีพได้ สมมุติว่าวันนี้ถ้าเราไม่ได้มีเงินทุนพอที่จะมาจ่ายค่าเทอมอย่างเงี้ยครับไอ้ student loan ในบ้านเรานะที่เรียกว่ากยศเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคมากนะครับเพราะว่า1กยศว่าเรายังไม่ได้เข้าในเครดิตบูโรถูกไหมครับมันก็ อาจจะยังไม่มีผลเกี่ยวกับชีวิตการเงินของเรามากนักหลังจากเราจบมานะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าถ้าใครไปกู้ยืมมาก็ควรจะจ่ายให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเนอะแล้วก็จะได้ส่งต่อนะครับสินเชื่อดีๆแบบนี้ไปให้รุ่นน้องของเราที่ต้องการเงินกู้ด้วยนะครับข้อ 6 นะครับเขาบอกว่า personal finance mistake happen นะครับหรือว่าความผิดพลาดทางการเงินเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อันนี้ก็สำคัญ ผมว่ามันต้องระลึกไว้เสมอครับว่าเรื่องความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ เรื่องการเงินต่างๆ ในชีวิตเรามันค่อนข้าง dynamic เนาะก็คือมันสามารถขึ้นก็ได้ ลงก็ได้ ดังนั้นผมว่าการที่เราไม่ประมาทในทุกๆ ช่วงจังหวะเวลาของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ หรือถ้าจะขมวดเข้ามาคือเรื่องการวางแผนจัดการความเสี่ยงครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับถ้าอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดี ข้อ 7 ครับเขาบอกว่า you don't have to work 9 to 5 to make good money นะครับหรือคุณไม่จำเป็นจะต้องทำงาน 9 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพื่อทำให้เรามีรายได้ที่ดีนะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะว่าการ work hard กับ work smart เนี่ยมันแยกกันนะครับบางคนที่เขา work smart นะครับก็คือเขาอาจจะรู้เข้าใจวิธีการสร้างรายได้ โดยไม่ต้องจ่ายแรงจ่ายเวลาไปมากนักเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องทำงานในแต่ละวันให้มันมากจนเกินไปอะครับเขาอาจจะใช้เวลาแค่วันละ 2 3 4 ชั่วโมงนะครับหรือไม่กี่วันต่อสัปดาห์ในการ work ก็ได้ แต่งานที่เขาทำอ่ะมันเกิดผลลัพธ์เกิด efficiency ที่ เยอะกว่าคนที่จ่ายเวลาไปแบบนี้ก็มีนะ แต่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับว่าการตั้งใจมุ่งมั่นทำงานเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีผมไม่ได้สื่อสารแบบนั้น แต่แค่จะบอกว่าถ้าเรารู้วิธีการ work smart หรือบางช่องทางที่มันลดระยะเวลาทำงานได้ แต่เพิ่มผลลัพธ์ก็คือรายได้ของเราได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็น option ที่ดีเหมือนกันนะครับ ข้อ 8 นะครับก็คือ asset lead to wealth นะครับหรือว่าสินทรัพย์เนี่ยจะนำพามาซึ่งความมั่งคั่ง อันนี้ very very agree นะครับถ้าเราลองไปสังเกตดูนะครับคนที่ร่ำรวยแล้วกันนะเอาใช้คำว่าร่ำรวยไปเลยแล้วกันหรือมั่งคั่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาสะสมกันมาตั้งแต่ตอนเขาหนุ่มๆมาจนถึงวันนี้ไม่ว่าวันนี้เขาจะอายุเท่าไหร่นะครับคือคนเหล่านี้ล้วนสะสมทรัพย์สินหมดเลยครับทรัพย์สินคืออะไรทรัพย์สินคือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับเขาครับเงินฝากก็ถือเป็นทรัพย์สินนะถึงว่ามันจะให้ผลตอบแทนไม่เยอะถูกไหมครับดอกเบี้ยเงินฝากแต่มันก็ให้เงินกับเขาทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหุ้นกู้สลากออมสินนะครับพันธบัตรรัฐบาลกองทุนรวมหุ้นสามัญนะครับคริปโตเคอเรนซีอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจต่างๆ พวกนี้เรียกว่าทรัพย์สินหรือ asset นะครับซึ่งใครก็ตามที่สะสม asset มากเท่าไหร่ มันก็จะช่วยสร้างความมั่งคั่งให้กับเขามากขึ้นเท่านั้นครับ ข้อ 9 ครับ คือ tracking your finance is important นะครับ ก็คือการติดตามดูแลเรื่องการเงินอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนี้ก็ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าการ track การเงินของเราทุกไตรมาสหรือถ้าจะดีนะไป track ได้ทุกเดือนเลยนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยเราไม่สามารถเราปล่อยมึนปล่อยเบลอปล่อยไหล แล้วชีวิตจะดีได้เลยไม่ได้นะครับ เรื่องเงินมัน dynamic ถูกไหมพอมัน dynamic ก็คือมีขึ้นมีลง เราจึงต้องมา track มาดูมันตลอดนะครับ คือถ้าจะให้ดีอะครับ เกณฑ์ง่าย ๆว่า คือคุณทำได้บ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีอะครับบ่อยสุดคือเดือนละครั้งนะครับ แย่สุดคือปีละครั้ง ดังนั้นฝากไว้นะครับ ให้ลองมา track การเงินของเราในทุกๆ ปีหรือทุกๆไตรมาสกันนะครับ เพื่อดูความคืบหน้าในชีวิตการเงินของเราครับ ข้อ 10 อันนี้ผมชอบมากนะครับ ก็คือ when young income matter more than investment return นะครับ เมื่อเราอายุน้อยๆนะครับพยายามจะบอกตัวเองอายุน้อยๆนะครับ เช่นวันนี้เป็น new jobber เนี่ย การหารายได้สำคัญมากกว่าการไปหาผลตอบแทนสูงๆนะครับ อันนี้ผมว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากให้ปรับ mindset ตรงนี้ให้ตรงกันเลย คือหลายๆ คนที่เป็น new jobber หรือเพิ่งทำงานไม่นาน เอาง่ายๆว่าเงินต้นไม่เยอะแล้วกันนะ สมมติคนที่เงินต้นไม่เยอะ พยายามจะมองหาเทคนิคเคล็ดลับวิธีการที่ให้ได้ผลตอบแทนเยอะๆ เร็วๆ อยากจะได้ 10x 100x 1000x นะครับ โดยที่วันนี้เงินต้นเรายังไม่มากอ่ะ คือต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะเติบโตโดยธรรมชาติ ให้ผลตอบแทนมัน growth โดยธรรมชาติอะครับ แค่ผลตอบแทนปีละ 20%เนี่ยมันก็เยอะมากกว่าที่ควรจะทำได้แล้วถูกไหมฮะ ดังนั้นผมว่า factor สำคัญมาก ๆ ในช่วงแรกนะครับ ใน first stage เนี่ยก็คือการหารายได้เยอะ ๆ หรือหาเงินต้นเยอะ ๆ มาเติม เฮ้ยผมว่าสำคัญมากๆ มาก ๆ กว่าการหา return มาเยอะ ๆ อีกนะครับเนาะสำคัญมาก ๆ แต่ผมไม่ได้บอกว่าการหา return เยอะ ๆ ไม่สำคัญไม่ใช่นะ แต่การโฟกัสเรื่องการสร้างรายได้สร้าง value เอาเงินมาเติมพอร์ตเราเนี่ยในช่วงแรกเป็นเรื่องสำคัญมากจริง ๆ นะครับ ข้อ 11 นะครับเขาบอกว่า don't be afraid of the market crashing นะครับ หรือว่าอย่าไปกลัวถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นมันเกิดวิกฤต หรือว่าตลาดมันตก ตลาดมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองไปดูนะครับ คนที่เป็นเศรษฐีหุ้นนะครับ หรือเป็นเซียนหุ้นณปัจจุบันนี้เนี่ย ส่วนมากล้วนสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิเวศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพบูลย์นะครับ หรือหลาย ๆ คนนะครับที่อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดในคลิปนี้นะ ล้วนสร้างพอร์ตการลงทุน สร้าง wealth มหาศาลในช่วงที่ตลาดมันตกนะครับ ในช่วงที่ทุกคนเกิดความ panic เกิดวิกฤตเศรษฐกิจราคาหุ้นไปแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินเนี่ย บางคนมองว่าเป็นโชคร้ายเป็นวันโลกาวินาศสันตโลก็มี แต่นักลงทุนที่เป็น smart money อะครับหรือคนที่เขารู้จักเข้าใจเรื่องการลงทุนเนี่ยเขามองจังหวะนั้นเป็นโอกาสในการเข้าเก็บเข้าทำกำไรครับ ดังนั้นแล้วอย่าไปกลัวถ้าเกิดว่าเกิดวิกฤตนะครับ ซึ่งผมเองก็รออยู่เช่นกันนะครับ ข้อ 12 ครับก็บอกว่า plan for the worst hope for the best นะครับอันนี้คมคายมากนะครับ ก็คือเวลาเราวางแผนเนี่ยให้เราวางแผนเผื่อเรื่องที่มันร้ายๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นให้ได้เยอะที่สุดครับ อย่าไปโลกสวยว่างั้น หวังให้มันเกิดขึ้นดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ค่อนข้างจะคมคายนิดนึง ต่อที่ข้อ 13 ครับเขาบอกว่า debt can be a good thing นะครับ ก็คือหนี้เนี่ยที่เราฝังใจกันว่ามันเป็นเรื่องแย่เรื่องไม่ดีเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับ อันนี้ very agree เพราะว่าหนี้เนี่ยถ้าเราใช้ให้เป็นใช้ถูกเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นหนี้ดีกับหนี้เลวถูกไหมหนี้ดีเนี่ยเป็นหนี้ที่พอสร้างแล้ว ก็จะสร้างรายได้สร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้ครับ เช่นหนี้ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์มาปล่อยเช่า ซื้ออสังหาริมทรัพย์มาลงทุน หรือหนี้ในการกู้ธุรกิจ แล้วก็ทำธุรกิจเพื่อสร้างกระแสเงินสดแบบนี้ล้วนเรียกว่าหนี้ดีหมดเลยนะครับ ดังนั้นหนี้ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะ ข้อ 14 ครับ บอกว่า investment always carry risks นะครับ หรือว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่เสมอ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะไม่ว่าจะลงทุนอะไรสินทรัพย์ใดก็ตาม หัวใจสำคัญก็คือนอกเหนือจากเราจะศึกษาวิธีการลงทุนแล้วครับ อย่าลืมมองเรื่องความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นด้วยเสมอนะครับ 15 ครับเขาบอกว่า saving money isn't always a good idea นะครับ หรือว่าการเก็บเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีเสมอไปก็ได้ มันก็จริงในบางช่วงนะครับ เช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินอย่างเดียว สมมติเรามีเงินค่อนข้างเยอะครับ แล้วเราเก็บอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีก็ได้ถูกไหม เพราะว่าแทนที่เราจะเก็บอย่างเดียว เราอาจจะเอาเงินที่เก็บเนี่ยบางส่วนไปลงทุนทำให้เงินมันเติบโตต่อเนื่องได้ สร้าง wealth ให้เรามากขึ้นได้อะเขาน่าจะหมายถึงประมาณนี้นะ แต่ส่วนตัวผมไม่อยากให้ตีความผิดนะครับ ผมยังมั่นใจว่าการเก็บเงินเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นนิสัยเบื้องต้น เป็นนิสัยพื้นฐานของคนที่จะมีชีวิตทางการเงินที่ดีเลยครับ ข้อ 16 ครับเขาบอกว่า your house is not an asset นะครับ หรือว่าบ้านของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินเนาะ อันนี้ผมว่าเราคุยกันมาหลายหลายตอนแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นด้วยนะครับในหลาย ๆ ประเด็นเนาะว่าถ้าบ้านเราซื้อมาเพื่ออยู่อาศัยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าทรัพย์สินก็ได้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันสร้างรายจ่ายประจำรายจ่ายต่างๆ ให้กับเราเนาะดังนั้นก็น่าจะประมาณนี้นะว่า house is not an asset นะครับ ข้อ 17 ครับเขาบอกว่า buy quality not quantity นะครับอันนี้อาจจะใช้ได้กับหลายเรื่องเนาะไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ เวลาเราซื้ออะไรก็ตามเนี่ยให้เลือกซื้อที่คุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณ quality not quantity นะครับ ข้อ 18 ครับเขาบอกว่า it's a good idea to have multiple income stream นะครับ หรือว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยที่จะมีแหล่งรายได้หลายทางนะครับ ซึ่งผม very agree กับข้อนี้อีกแล้วนะครับ ยิ่งในยุคต่อจากนี้ฮะ ในยุคที่มีความผันผวน มี disruption เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมว่าการที่จะเพิ่มความมั่นคงทางการเงินให้กับเราเนี่ยก็คือการสร้างรายได้หลายทางนะครับ อยากให้ทุกคนมองๆกันไว้เนาะข้อ 19 ครับก็คือ don't take advice from broke people ครับโอ้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันครับ ก็คืออย่าไปรับคำแนะนำจากคนที่ถังแตกว่างั้นนะครับ คือวันนี้เรา มีโซเชียลมีเดียถูกไหมครับ เราสามารถรับข้อมูลได้เยอะมากๆ ดังนั้นหัวใจสำคัญนะครับ ก็คือเราต้องเลือกรับข้อมูลนะครับที่ได้มาจากคนที่รู้จริงเป็นตัวจริงในเรื่องราวนั้นๆ เท่านั้น อันนี้สำคัญมาก ข้อ 20 ข้อสุดท้ายครับ ก็คือ having a budget is the key to financial freedom นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นการปิดท้ายที่ผมชอบมากนะครับ ข้อสุดท้ายคือเขาบอกตรงตัวครับว่า หัวใจสำคัญในการมีอิสรภาพทางการเงินก็คือการทำ budget หรือทำงบรายรับรายจ่ายนั่นแหละนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามพอดแคสต์มาเนี่ยอาจจะเบื่อแล้วนะครับ เพราะผมพูดแทบทุกพอดแคสต์เลย ถ้าใครอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นยังไม่ต้องไปอ่านหนังสืออะไรเลยก็ได้ แค่เริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผมว่าเราจะ สามารถควบคุมชีวิตการเงินเราได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่นอนนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ basic มากๆนะที่จะช่วยทำให้ชีวิตการเงินเราดีขึ้นนะครับ ซึ่งทั้ง 20 ข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการเงินที่โรงเรียนไม่เคยสอนนะครับ ที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในบทความนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ มีข้อไหนที่ชอบที่สนใจเป็นพิเศษ หรือว่ามีข้อไหนที่คิดว่าเฮ้ยสำคัญแต่ผมไม่ได้เอามาสรุปให้ฟัง ทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สามารถ feel free to comment ได้เลยเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมคิดว่าทั้ง 20 ข้อนี้ครับจะเป็นไอเดียเนาะที่ช่วยทำให้พวกเรานำไปปรับใช้ให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่อยู่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายพอดแคสต์นี้นะครับ ย้ำอีกทีครับว่าเราสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ ในทุกๆช่องทางที่ผมเล่ามาเลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่วีคหน้าครับ สวัสดีครับ